รูบี้หิวนมแล้วเหรอ ตอนนี้นมแม่ยังไม่พอเลย ช่วงนี้แม่ปั๊มนมได้น้อย ขอโทษด้วยนะจ๊ะ
15 นาทีผ่านไป
ถ้าแม่มีนมไม่พอแบบนี้ คงแย่แน่ๆ
นั่นสิ ถ้าพวกเราได้นมแม่น้อยลง เราคงได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอ ทำให้ร่างกายของเราอ่อนแอได้ง่าย
ถ้าแบบนี้สุขภาพของเราคงไม่ดีแน่เลย จะทำยังไงดีล่ะ หืม อะไรน่ะ
สวัสดีครับ ผมคือผู้ช่วยเรื่องปัญหานมแม่ จากแอป Everyday Docter ยินดีที่ได้รู้จักพวกเธอนะ
ว้าว สวัสดีค่ะ คุณผู้ช่วย ฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณพอดีเลยค่ะ
ครับ คงจะเป็นปัญหาเรื่องน้ำนมแม่สินะครับ งั้นก่อนที่เราจะเริ่มทำการ ผมขอสาธิตเรื่องการเข้าระบบแอปก่อน เพื่อความเข้าใจก่อนเริ่มเข้าใช้งานแอปครับ Everyday Docter คือแอปบริการปรึกษาปัญหานมแม่ กับผู้เชี่ยวชาญการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ สามารถปรึกษาปัญหานมแม่ได้ 24 ชั่วโมง ตั้งกระทู้ถามตอบปัญหานมแม่ ปักหมุดคลินิกใกล้บ้านของคุณ และนัดพบแพทย์ โดยมีวิธีการในการดาวน์โหลดแอปนี้ ผ่านทางแอปพลิเคชัน หรือ QR Code ก่อนที่จะเข้าสู่ระบบ 1. เมื่อมาที่เข้าสู่หน้าระบบ กดไปตรงที่สมัครสมาชิก เพื่อลงทะเบียนก่อนใช้งาน 2. ลงทะเบียนหรือกรอกข้อมูลลงไปในข้อมูลลงทะเบียน 3. กดเข้าสู่ระบบ และทำการกรอกข้อมูลผู้ใช้และรหัสผ่าน 4. คลิกไปที่คลินิกนมแม่ 5. เลือกช่องทางที่ต้องการจะบริการ
ดีจัง ในที่สุดเด็กๆทุกคนก็จะมีนมแม่กินแล้ว แอปนี้จะต้องช่วยคุณแม่เราได้แน่
ฉันเห็นด้วย นมแม่ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงด้วย
ครับ ถ้าเป็นไปได้ ในอนาคตเราอาจจะได้พัฒนาระบบแอป เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้ ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นของพวกเธอด้วยนะ
อัลฟากับรูบี้ ได้เวลากินนมได้แล้วนะลูกมาม่ามาแล้ว
หม่าม้ามาแล้ว
แอปพลิเคชัน Everyday Docter ช่วยแก้ไขปัญหาแม่ได้จริงๆ
สำหรับโลกใบนี้ แม่ก็คือแม่คนหนึ่ง แต่สำหรับฉัน แม่คือโลกทั้งใบ